ผัดลูกต่อใส่กะทิครับผม แล้วก็ใส่เส้นร่อน เราเอาเส้นร่อนมาแช่น้ำก่อน นี่เราใส่กะทิแล้วก็ใส่อะไรบ้างอะเสี่ยปิง
ฮะ รสดี น้ำตาล
ใส่รสดี น้ำตาล
เทียม หอมเทียม
กระเทียม หอม ใส่รสดี น้ำตาล แล้วก็กระเทียม หอม น้ำกะทิ แล้วก็น้ำเดือดก็ใส่ต่อลงไป ถ้าเป็นบ้านผมนี่แกงใส่หน่อไม้ส้มนะ เสี่ยปิง ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่เส้นร่อนลงไป ใส่ลงไป
โอ้โห
อาหารป่า ป่ายาง นี่ถือว่าเป็นเมนูที่หากินยากนะ กว่าจะได้มานะ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็รอน้ำแห้งเลยนะครับผม ที่จริงมันต้องตัดเส้นก่อนนะ ร้อย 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 ร้อยครับ วันนี้ร้อย ร้อย ยกซดอย่างเดียวเลยครับวันนี้ ข้าวหมดหม้อ เมนูเด็ด นี่ครับทุกคน ผัดต่อใส่เส้น เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ ร้อนครับทุกคน รสชาติก็จะออกมันๆ แล้วก็หอมกะทิครับทุกคน อร่อยครับผม